ต่อไปมาดูประเด็นที่4นะครับประเด็นที่4เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายแพ่งในส่วนของนะนิติกรรมสัญญา นะครับ มาดูกันนิดนึงว่า concept ของนิติกรรมคืออะไรนิติกรรมคือการกระทำครับ นะใดๆก็ตามนะที่ชอบด้วยกฎหมายครับแล้วก็ทำไปด้วยความสมัครใจนะมุ่งให้หนึ่งเป็นการกระทำก่อนนะสองฮะมุ่งให้เกิดผลนะฮะก็คือเป็นการผูกนิติสัมพันธ์คือผลในทางกฎหมายครับนะที่มีลักษณะนะครับ ดังต่อไปนี้ครับคือก่อครับเปลี่ยนแปลงครับโอนครับหรือสงวนหรือระงับซึ่งสิทธิ์ครับเพราะเนี่ยองค์ประกอบของนิติกรรมเนี่ยสรุปง่ายๆในชั้นเนี่ยนะฮะว่ามี3หลักคือ1ก็เป็นการกระทำใดๆที่ชอบด้วยกฎหมายครับทำด้วยใจสมัครคือความสมัครใจนั่นเองนะครับมุ่งให้เกิดผลนะฮะ นิติสัมพันธ์คือเกิดผลในทางกฎหมายในลักษณะไหนล่ะนะก่อเปลี่ยนแปลงโอนสงวนหรือระงับนะฮะเช่นอะไรครับ P'Dome เนี่ยนะ จ้างเนี่ยน้องเป็นพนักงานอย่างเงี้ยเนี่ยงานก่อสิทธิ์ตามสัญญาจ้างแรงงานแบบเนี้ยเนี่ย นะเป็นการก่อหรือนะฮะ โอนอย่างเงี้ยนะมีการโอนเช่นอะไรครับสัญญาซื้อขายเนี่ยมีการโอนกรรมสิทธิ์นะฮะในทรัพย์สินอย่างเงี้ยกันไปอย่างเงี้ยนะครับ อ่ะโอเคนะคราวนี้ ข้อสอบออกอะไรล่ะข้อสอบอย่าง O-NET เนี่ยข้อสอบไม่ได้มามุ่งออกแบบลักษณะของนิติกรรมนะครับ ของ O-NET เนี่ยข้อสอบจะมาเล่นเรื่องแบบว่าประเภทของนิติกรรมกับแบบของนิติกรรม นะครับอ่ะมาดูประเภทของนิติกรรมก่อนนะประเภทของนิติกรรมเช่นนิติกรรมฝ่ายเดียวหมายความว่าอะไรเป็นนิติกรรมเนี่ยนะฮะ ที่นะสามารถนะฮะมีผลในทางกฎหมายนะครับนะได้ด้วยการแสดงเจตนาของบุคคลเนี่ยเพียงฝ่ายเดียวครับ พี่ดมยกตัวอย่างง่ายๆเช่นอะไรบ้างฮะการทำพินัยกรรมแบบเนี้ย นะ การบอกเลิกสัญญาแบบเนี้ยนะคำมั่นจะซื้อจะขายแบบเนี้ยนะพวกเนี้ยนะเป็นลักษณะของการที่สามารถนะเกิดผลในทางกฎหมายเนี่ยได้โดยการแสดงออกของเนี่ยฝ่ายเดียวนะครับแต่คราวนี้ถ้าเป็นนิติกรรมหลายฝ่ายหรือนิติกรรมนะสองฝ่ายที่เราจะเรียกกันว่าสัญญานะมันจะต้องเป็นกรณีที่นะมีฝ่ายหนึ่งครับนะ แสดงเจตนาแสดงคำเสนอนะครับและอีกฝ่ายหนึ่งนะฮะ ก็แสดงเจตนาเป็นคำสนองและคราวนี้เมื่อคำเสนอกับคำสนองอ่ะมันต้องตรงกันนะจึงเกิดเป็นนิติกรรมสองฝ่ายครับหรือนิติกรรมหลายฝ่ายที่เราเรียกกันว่าสัญญาครับเช่นอะไรครับพวกนี้ที่เราออกข้อสอบกันปีนี้คือซื้อขายนะกู้ยืมเงินนะครับ จำนำจำนองอย่างเงี้ยนะครับเช่นซื้อขายก็มีนะผู้ซื้อผู้ขายนะฮะ กู้ยืมอย่างเงี้ยมีฝั่งเจ้าหนี้กับมีฝั่งลูกหนี้อย่างเงี้ยนะครับจำนำจำนองก็คือมีจำนองก็คือมีผู้รับจำนำฮะกับผู้ไปจำนำอย่างเงี้ยฮะจำนองก็มีผู้รับจำนองกับผู้ไปจำนองแบบเนี้ยเนี่ยนะก็มีคำเสนอสนองที่ต้องตรงกัน นะครับให้เข้าใจลักษณะแบบนี้ก่อนอ่ะคราวนี้ มาดูต่อไปเรื่องแบบครับนะแบบเนี่ยคือการจะเข้าใจแบบได้เนี่ยต้องลิงก์เกี่ยวกับผลของนิติกรรมนิดนึงนะครับคราวนี้ถ้าเป็นแบบตัวในคอร์ส9สามัญเนี่ยพี่เราจะสอนละเอียดมากเลยว่าผลแห่งนิติกรรมเนี่ยแต่ละอันเป็นไงแต่คราวนี้นะพอในคอร์ส O-NET เนี่ยนะครับเราจะไม่ลงลึกขนาดนั้นเพราะว่าข้อสอบ O-NET เนี่ยมันไปไม่ถึงนะฮะข้อสอบ O-NET เนี่ยมันจะให้เราแค่รู้แค่ว่าเนี่ยนะแบบของนิติกรรมเนี่ยคืออะไรคือซึ่งเนี้ยแบบของนิติกรรมเนี่ยมันจะเกี่ยวข้องกับการเป็นโมฆะอ่ะเมื่อกี้ นะอันแรกที่เราเรียนไปคือนิติกรรมคืออะไรบ้างอันที่สองที่เราเรียนไปคือนะประเภทของนิติกรรมว่าเนี่ยมีผลทางกฎหมายด้วยคนเดียวหรือมีผลทางกฎหมาย2ฝ่ายอะไรแบบเนี้ยอ่ะแต่คราวเนี้ย แบบเนี่ยมันเป็นเรื่องกรณีที่ว่าแบบเนี่ยมันเป็นสิ่งที่กฎหมายกำหนดอะนะฮะ เนี่ย บังคับไว้ แล้วคราวนี้ถ้าเราไม่ได้ทำให้ถูกต้องเนี่ยตามแบบที่กฎหมายกำหนดไว้อะมันจะเป็นโมฆะคราวนี้มันลิงก์ยังไงคืออย่างนี้ฮะมันลิงก์กับผลของนิติกรรมครับก็คือว่าผลของนิติกรรมเนี่ยนะมีอยู่3แบบครับสมบูรณ์กับโมฆะโมฆียะแบบเนี้ยสมบูรณ์คืออะไรครับนับตั้งแต่ A ทำนิติกรรมฮะ นะจะมีผลนะฮะ ทางกฎหมาย ถ้าเป็นแบบนี้เราเรียกว่านะสมบูรณ์ครับคือผลแห่งนิติกรรมทำแล้วสมบูรณ์นะแต่ถ้าโมฆะโมฆะคืออะไรครับคือนับตั้งแต่ทำนะ A ทำนิติกรรมเนี่ย นะมันน่ะ ไม่มีผลทางกฎหมายเลยครับ โอเคนะส่วนโมฆียะเนี่ยขอไม่แตะแล้วกันเพราะว่าคืออย่างในข้อสอบ O-NET เนี่ยมันจะไปไม่ถึงไง นะคราวนี้เราจะลิงก์จากเมื่อกี้แหละว่าอ๋อพอเรารู้แล้วว่าไอ้โมฆะเนี่ยนะมันคือการไม่มีผลทางกฎหมายเนี่ยอะไรบ้างล่ะที่ทำแล้วเป็นโมฆะคือหนึ่งครับนะ ทำแล้วเป็นโมฆะเนี่ยมี2กรณีคือ1ครับนะต้องห้ามโดยชัดแจ้งในผลของกฎหมายเช่นอะไรพี่โดมทำสัญญาซื้อขายยาเสพติดแบบเนี้ยเนี่ยต้องห้ามโดยชัดแจ้งในผลของกฎหมายนะหรือ2เป็นการพ้นวิสัยคือเป็นไปไม่ได้อย่างแน่แท้นะฮะเช่นอะไรครับพี่โดมบอกว่าเนี่ยนะเราทำสัญญาซื้อขายดวงจันทร์อย่างเงี้ยเป็นไปไม่ได้ฮะหรือขัดต่อความสงบ นะเรียบร้อยหรือศีลธรรมอันดีของประชาชนอันเนี้ยก็จะยกตัวอย่างในเรื่องของการกู้ยืมเงินแล้วกันนะอย่างเช่นการกู้ยืมเงินเนี่ยหลักกฎหมายก็บอกว่านะฮะ ถ้าใครกำหนดดอกเบี้ยเกิน15%เนี่ยนะจะถือว่าเป็นการกำหนดนะฮะซึ่งการกำหนดคือการกู้ยืมเงินเนี่ยนะกฎหมายกำหนดว่าเนี่ย ดอกเบี้ยนี่ต้องเรียกได้กันได้ไม่เกิน15%ต่อปีคราวนี้มันมีพระราชบัญญัติห้ามเรียกดอกเบี้ยเกินอัตราเนี่ยกำหนดไว้ว่าถ้าใครนะฮะ กำหนดดอกเบี้ยเกิน15% ต่อปีเนี่ยถือว่าเป็นการกำหนดที่นะขัดต่อความสงบและศีลธรรมอันดีอย่างเงี้ย ข้อตกลงเรื่องดอกเบี้ยนั้นเป็นโมฆะแบบเนี้ยเนี่ยคือขัดก็คือแล้วแต่ว่ากฎหมายจะกำหนดให้ว่าเรื่องอะไรบ้างที่เป็นเรื่องของการขัดต่อความสงบเรียบร้อยและศีลธรรมอันดีซึ่งนะฮะถ้าเป็นกรณีแบบนี้นะมีกรณีย่อยอะไรบ้าง 1.1 คือต้องห้ามโดยชัดแจ้งกฎหมาย 1.2 คือเป็นการพ้นวิสัยและ 1.3 ครับนะขัดต่อความสงบเนี่ยเพราะนี้ผลก็คือจะเป็นโมฆะเห็นไหมแต่ข้อสอบ O-NET ไม่ได้ไปแตะตรงนี้เห็นไหมข้อสอบ O-NET เนี่ยมาแตะตรงข้อที่2ครับ2คือนะการไม่ทำตามแบบจะมีผลเป็นโมฆะแบบคืออะไรแบบคือสิ่งที่กฎหมายกำหนดให้ต้องกระทำเพื่อตัวอย่างง่ายๆฮะแบบเนี่ยมีอยู่4ประเภทครับ1นะ คือว่านะถ้าเกิดคุณทำนิติกรรมนั้นนะนิติกรรมนั้นกำหนดว่าต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะครับยกตัวอย่างง่ายเช่นอะไรครับสัญญาซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ยนะก็จะกำหนดไว้เลยว่าเนี่ยนะจะต้องมีการนะจดทะเบียนนะก็คือทำหนังสือเนี่ยแล้วก็ไปจดทะเบียนเนี่ยเจ้าพนักงานเจ้าหน้าที่เอาไว้เพื่อให้มีหลักฐานหรือนะเป็นที่สามารถกล่าวอ้างกันได้ว่าในการฟ้องร้องคดีต่างๆนะครับ มีอะไรอีกบ้างครับสัญญาขายฝากครับนะสัญญาพวกจำนำสมมติว่าจำนองไม่ใช่จำนองนะฮะหรือสัญญาให้อสังหาริมทรัพย์อย่างเงี้ย ยกอย่างง่ายเช่นอะไรพวกอสังหาริมทรัพย์มันเคลื่อนที่ไม่ได้ไงพอมันเคลื่อนที่ไม่ได้ใช่ไหมมันก็ต้องมีหลักฐานกันนิดนึงว่าอ๋อเนี่ยนะ ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือแล้วก็นะต้องจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานด้วยนะจดกันเองไม่ได้นะ ต้องจดทะเบียนต่อเจ้าพนักงานนะครับคราวนี้ฝากไว้ตรงนี้หนึ่งว่ากรณีของการซื้อขายอสังหาริมทรัพย์เนี่ยจะยังรวมไปถึง นะรวมไปถึง นะการซื้อขายพวกนะสังหา ริมทรัพย์ นะ ชนิดพิเศษด้วย นะเช่นอะไรบ้างครับนะเรือที่มีระวางแต่5ตันแพสัตว์พาหนะอันเนี้ยนะก็จะครอบคลุมไปถึงด้วย นะฮะโอเคนะ ต่อไปนะกรณีที่2ครับคือแค่จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ครับเช่นอะไรบ้างการสมรสไงการสมรสเนี่ยเราต้องไปจดทะเบียนสมรสต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แบบเนี้ยหรือนะการจดทะเบียนเนี่ยรับบุตรบุญธรรมแบบเนี้ยอันนี้คือต้องไปจดทะเบียนนะต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะต่อไปนะ อันที่3คือ เป็นทำเป็นหนังสือต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อันนี้คือ ทำหนังสือนี่คือทำหนังสือกันเองโอเคไหมแต่ว่าต้องทำต่อหน้าพนักงานเจ้าหน้าที่เช่นอะไรนะการทำพินัยกรรมแบบเอกสารฝ่ายเมืองอย่างเงี้ยนะผู้ทำพินัยกรรมเนี่ยต้องไปทำต่อหน้านายอำเภอแบบเนี้ย โอเคไหมฮะหรืออันเนี้ยทำเป็นหนังสือกันเองระหว่างคู่สัญญานะครับเช่นอะไรครับสัญญาเช่าซื้ออย่างเงี้ยนะฮะ เนี่ย ให้ดูตัวอย่าง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดทุนไม่ทำตามที่แต่ละรูปแบบนิติกรรมสัญญากำหนดเอาไว้อะผลก็คือจะเป็นโมฆะโอเคไหมฮะอ่ะคราวนี้มันไม่ได้มีแค่นี้สิเพราะว่าเวลาออกข้อสอบจริงอะนะมันออกแบบสัญญาเยอะไปหมดเลยนะอ่ะเช่นอะไรบ้างพี่โดมขอเพิ่มเติมนิดนึงอย่างที่เช่นนะฮะ อะไรที่มีการกำหนดแบบเอาไว้เพิ่มเติมนะที่เรายังไม่ได้กล่าวถึงไว้ในช้อยเนี้ยนะแล้วเราก็จะไปเจอในข้อสอบเนี่ยพี่โดมยกตัวอย่างง่ายๆเช่น สัญญาอะไรดีนะ สัญญา อ่ะอันนี้ด้วยกันนะ สัญญาเนี่ยเช่าทรัพย์ครับเมื่อกี้เราไม่ได้พูดถึงตัวนั้นเลยนะเราพูดถึงพวกเช่าทรัพย์เนี่ยเช่าทรัพย์นะฮะให้จดเพิ่มเติมนิดนึงนะอย่างเช่าทรัพย์เนี่ย เช่าทรัพย์เนี่ยที่มีแบบฮะที่มีแบบก็คืออย่างนี้ นะ การเช่าอสังหาริมทรัพย์ครับอย่างเงี้ยเมื่อกี้เราเห็นเช่าซื้อเนาะ นะมีอีกตัวหนึ่งนะฮะ ให้ดูตรงนี้อ่ะให้จดเพิ่มเติมว่ากรณีเช่าทรัพย์ครับ เช่าทรัพย์นะที่มีกำหนดระยะเวลา นะ เกิน3ปีครับ อันเนี้ยกฎหมายกำหนดว่าเนี่ยนะต้องมีการทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนนะต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อันเนี้ยอันนี้ไม่ได้จดเพิ่มเติมเอาไว้ นะฮะก็จะมีเอาไว้เพราะแสดงว่าอะไรแสดงว่าหลายๆสัญญามันก็ไม่มีแบบพอไม่มีแบบอ่ะนะแปลว่าอะไรคือเราจะทำยังไงกันก็ได้นะครับแต่คราวนี้มันจะมีอีกกรณีหนึ่งที่เราเรียกว่านะมันไม่ใช่แบบอ่ะแต่เป็นเพียงเรื่องของเหตุแห่งการฟ้องร้องคดีอ่ะพี่ยกตัวอย่างง่ายๆเช่นนะการกู้ยืมเงินน่ะน้องจะเห็นได้เลยว่าการกู้ยืมเงินเนี่ยนะไม่ปรากฏอยู่ในนี้เลยนะ เพราะว่ากู้ยืมเงินอ่ะไม่มีแบบนึกออกไหมเพียงแต่ว่ากรณีของการกู้ยืมเงินเกินกว่า 2,000 บาทอ่ะ ถ้าหากเราจะฟ้องร้องคดีกันได้เราจะต้องมีการทำหลักฐานนะ เนี่ยมีการทำหลักฐานทำมีหลักฐานเอาไว้เป็นหนังสือ มีหลักฐานเอาไว้เป็นหนังสือคือไม่ได้ทำหนังสือสัญญานะมีหลักฐานว่าเนี่ยนะมีการกู้ยืมเงินกันเกินกว่า 2,000 บาทขึ้นไปแบบเนี้ยแล้วก็มีลงลายมือชื่อนะผู้ยืมเป็นสำคัญแบบเนี้ยก็เอาไปฟ้องร้องได้แต่ว่าคราวเนี้ยถ้าเกิดเราไม่ทำตามนั้นล่ะ สัญญาก็ยังสมบูรณ์นะ เพียงแค่ว่ามันไปฟ้องร้องคดีกันไม่ได้แบบเนี้ย ถ้าเป็นแบบเนี้ยไม่เรียกว่าแบบเพราะอะไรจำไว้เลยว่าอะไรก็ตามที่นะถ้าไม่ทำตามแบบมันต้องเป็น โมฆะเลยนะถ้าเป็นเรื่องของการฟ้องร้องคดีไม่ได้อันนี้เป็นเหตุแห่งการฟ้องร้องคดีครับมันไม่ใช่เรื่องของแบบนะเพราะฉะนั้นดอกจันไว้นะแบบอะคือถ้าไม่ทำตามสิ่งที่กฎหมายกำหนดอะมันต้องเป็นโมฆะอย่างเดียว อย่างเงี้ยถ้าอะไรที่กำหนดแบบเนี้ยว่าไม่ทำแล้วเป็นโมฆะอันนั้นแหละเราเรียกว่าแบบคือสิ่งที่กฎหมายกำหนดเอาไว้นะอ่ะเรามาดูข้อสอบแล้วกันเพื่อให้น้องเห็นภาพแล้วกันเนาะคือข้อสอบมันมีไม่เยอะหรอกแต่เพียงแต่ว่าในปีหลังๆคือตั้งแต่ปี60 61อะไรพวกเนี้ยมันออกมาแล้วคราวเนี้ยคือปีเนี้ยเขาก็ใน outline blueprint น่ะมันก็มีขึ้นมาว่าจะออกพวกนิติกรรมสัญญาเราก็เลยต้องเก็งดักไว้ก่อนนะอ่ะอย่างเช่นข้อนี้เขาถามว่าข้อใดต่อไปเนี้ยไม่ถูกต้องนะอันนี้เช่นไงเนี่ยนะการกู้ยืมเงินกันเกินกว่า 2,000 บาทต้องมีหลักฐานการกู้เป็นหนังสือ จึงจะฟ้องร้องบังคับคดีกันได้อ่ะอันนี้ใช่ครับแต่ย้ำนะการมีหลักฐานเป็นหนังสือเนี่ยอันเนี้ย ไม่เท่ากับแบบนะ เพราะว่าถ้าไม่ทำตามแบบจะเป็นโมฆะแต่อันเนี้ยไม่ทำตามก็แค่ฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้แต่สัญญายังอยู่โอเคไหมฮะอ่ะคราวนี้มาดูจำนำครับ จำนำต้องมีการส่งมอบทรัพย์อ่ะใช่ครับนะจำนำเนี่ยนะต้องมีการส่งมอบทรัพย์แก่ผู้รับจำนำอันนี้ก็ถูกอยู่แล้ว นะอันนี้ไม่มีปัญหาอะไรนะอ่ะคราวนี้นะจำนองไง จำนองเนี่ยต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนถูกเมื่อกี้ไงนะนี่ไงนี่คือแบบเนี้ย เนี่ยคือแบบเห็นไหมสัญญาจำนองเนี่ยนะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่อย่างเงี้ยเฮ้ยอันนี้ใช่อย่างเงี้ยถือว่าแบบ เนี่ยอันเนี้ยเท่ากับแบบคือถ้าไม่ทำตามอ่ะจะเป็นโมฆะเลยอย่างเงี้ยอ่ะแต่คราวนี้อันนี้ซื้อขายอะไร ซื้อขายนะครับ เรื่องของการ ซื้อขายเนี่ยนะ สังหาริมทรัพย์ นะสังหาริมทรัพย์เนี่ย นะฮะ อ่ะดูอย่างนี้นะการซื้อขายสังหาเพชรเนี่ยนะเป็น สังหาริมทรัพย์ เพชรเนี่ยเป็นนะคราวนี้เขาบอกว่าเนี่ยต้องทำสัญญาเป็นหนังสือหรือเปล่าจริงๆแล้วบอกเลยว่าการซื้อขายอสังหานะการซื้อขายอสังหาเนี่ยนะ ไม่มีแบบนะครับ การซื้อขายอสังหาเนี่ยมันไม่มีแบบครับ คราวนี้นะอ้าวแล้วการซื้อขาย ตัวอสังหาเนี่ย นะมันมีเรื่องอะไรอยู่บ้างล่ะก็คืออย่างนี้ครับไอการซื้อขายอสังหาเนี่ยนะครับไอการซื้อขายสังหานะเพชรเนี่ยคือสังหาริมทรัพย์คือของที่เคลื่อนที่ได้เนี่ย นะฮะ อุ้ยทำไมวันนี้มันลบอย่างเงี้ย นะ ไม่มีแบบนะไม่มีแบบนะแต่คราวเนี้ยมันมีอยู่นิดนึงว่ากรณีถ้าเราซื้อขายสังหาริมทรัพย์เนี่ยที่ตกลงราคากันเกิน 20,000 บาทฮะกรณีว่าถ้าตกลงราคา นะ เกิน 20,000 บาท นะกฎหมายกำหนดให้ว่าเนี่ยต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือ มีหลักฐานเป็นหนังสือนะ และมีการลงลายมือชื่อ ผู้รับผิด เป็นสำคัญ นะจึงจะฟ้องร้อง บังคับคดี นะได้เนี่ยแบบเนี้ยเขาบอกไว้แค่ว่าเนี่ยการฟ้องร้องบังคับคดีแบบเนี้ยเขาไม่ได้บอกเลยว่าเป็นเรื่องของการเป็นโมฆะอะไรแบบเนี้ยเพราะฉะนั้นถ้าเป็นแบบเนี้ยก็ถือว่าไม่มีแบบนะ นะเพราะเนี่ยการกำหนดว่าต้องทำสัญญาเป็นหนังสือเนี่ยอันเนี้ยไม่ถูกต้อง นะฮะ ไม่ถูกต้องนะคำตอบข้อนี้เลยตอบข้อหมายเลข4นะครับอ่ะจริงๆข้อนี้พี่เดมบอกเลยว่าอีกข้อหนึ่งที่ตอบได้เหมือนกันนะก็คือข้อที่5เพราะว่าอะไรรู้ไหมอีดังข้อที่5เนี่ยมันเป็นสัญญาจะซื้อกับขายเธอ สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะ คราวนี้ไอ้สัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยนะ โดยปกติสัญญาจะซื้อจะขายอ่ะมันก็ไม่มีแบบแต่คราวนี้ถ้าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายที่เป็นอสังหาริมทรัพย์อ่ะนะถ้าเป็นอสังหาริมทรัพย์ลบข้างบนก่อนนะ นะฮะนี่เลยนะฮะถ้าเป็นสัญญาที่เป็น ลบนะลบอันนี้ก่อน ถ้าเป็นสัญญาจะซื้อจะขายเนี่ยอสังหาแบบเนี้ยอันเนี้ยอสังหาเนี่ย บ้านเป็นอสังหาริมทรัพย์ใช่ไหม นะกฎหมายก็กำหนดไว้ว่าเฮ้ยคล้ายๆกับกรณี นะคล้ายๆกับกรณีที่นะเมื่อกี้เลยก็คือว่าเนี่ยกฎหมายกำหนดว่าเฮ้ยนะถ้าเป็นสัญญาซื้อขายเนี่ยต้องมี หลักฐานนะ เป็นหนังสือ ย้ำว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะนะลงลายมือชื่อ นะ ผู้นะรับผิด เป็นสำคัญเหมือนกันเลย นะ นะ จึงจะฟ้องร้องบังคับคดีได้ นะฮะเนี่ยเดี๋ยวฟ้องร้องบังคับคดีได้แบบเนี้ยนะเพราะเห็นไหมว่าอันเนี้ยมันก็ไม่ใช่แบบนะ มันก็ไม่ใช่แบบอะอย่างนี้ก็ถือว่าไม่มีแบบ โอเคไหมแต่เป็นเรื่องของเขตการฟ้องร้องคดีแบบเนี้ยคราวนี้อีกข้อที่5มันบอกว่าอะไรนะต้องทำเป็นหนังสืออะการที่ต้องทำเป็นหนังสืออะแปลว่ามันมีแบบไงเพราะเนี่ยในความเป็นจริงอะพี่ดมรู้สึกว่าเนี่ยข้อปีเนี้ยนะมันเฉลยได้ทั้ง4กับ5แต่ว่าอีกคนของข้อสอบอะมันเฉลยแค่ข้อ4ข้อเดียวแบบเนี้ย นะฮะ ก็ อันนี้ก็คือจริงอย่างข้อ4อ่ะนะมันก็ไอการซื้อขายสังหาริมทรัพย์ที่ราคาเกิน 20,000 นะอันนั้นอ่ะมันก็กำหนดไว้ว่าไม่มีแบบนะแค่ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออะไรอย่างเงี้ยซึ่งอันนั้นมันชัดเจนเลยว่าเนี่ยต้องทำสัญญาเป็นหนังสือละผิดแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งจริงข้อนี้พี่ดมก็คิดว่าแบบข้อ5ก็ควรจะได้คะแนนด้วยอะไรอย่างเงี้ยเพราะมันเป็นจัดซื้อกับขายอ่ะแต่ว่าโอเคนะ เราอาจอนุมานได้ว่าอ๋อเขาน่าจะหมายถึงว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือหรือเปล่านะก็เลยมาใช้คำแบบนี้เนาะก็เลยคิดว่าอ่ะโอเคในเมื่อข้อ5เนี่ยมันยังพออนุมานได้ว่าน่าจะหมายถึงไอ้หลักฐานเป็นหนังสืออะนะก็เลยคิดว่าอ่ะข้อที่ผิดชัวร์ๆที่บอกว่าต้องทำสัญญาเป็นหนังสืออะอันเนี้ยผิดชัวร์ๆเลยคือไม่ได้บังคับ โอเคไหมเพราะมันไม่มีแบบนะโอเค อ่ะคราวนี้มาดูต่อ นะวันเนี้ยข้อแบบนี้คือเราก็ต้องรู้นิดนึงว่านะแบบของนิติกรรมสัญญาที่ส่วนใหญ่ก็จะออกอยู่แค่นี้แหละนะซื้อขายนะฮะจำนำจำนองกู้ยืมเงินอะไรแบบเนี้ยต้องรู้นิดนึง นะฮะอ่ะ ลบแล้วนะข้อนี้อ่ะไปมันข้อเมื่อกี้ตอบ4เนาะ ต่อไปก็ถามว่าข้อใดเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียวนิติกรรมฝ่ายเดียวคือเห็นผลเกิดผลทางกฎหมายได้ในฝ่ายเดียวนี่ไงข้อนี้เลย ทำพินัยกรรมอย่างเงี้ยนะเป็นนิติกรรมฝ่ายเดียว นะครับอ่ะต่อไปมาอีกแล้วนะเรื่องนะ แต่ว่าอันเนี้ยรอบเนี้ยเขาไม่ได้ถามเรื่องแบบนะรอบนี้ก็ถามว่าสัญญาใดเนี่ยนะจะฟ้องร้องเนี่ยบังคับคดีเรื่องการเขาถามเรื่องการฟ้องร้องคดีนะ ถ้าสัญญานั้นทำด้วยวาจาสามารถฟ้องร้องได้อ่ะคราวนี้มาดูก่อนนะเธอเห็นไหมว่าอันเนี้ย ข้อที่4อ่ะสัญญาซื้อขายที่ดินน่ะเฮ้ยนี่มันเป็นอสังหาเว้ย พอซื้อขายอสังหาแบบเนี้ยนะแล้วจะทำสัญญาด้วยวาจาแบบเนี้ยโอ้โหอีเนี้ยโมฆะเลยเพราะอะไรล่ะเพราะเนี้ยเป็นแบบ โอเคไหมมันเป็นแบบคือกฎหมายกำหนดไว้ให้ว่าถ้าเธอจะซื้อขายเนี่ยนะอสังหาเนี่ยเธอต้องมีการจดทะเบียนนะทำเป็นหนังสือแล้วก็จดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่นะอย่างเงี้ยเนี่ยกำหนดไว้ชัดเจนเลยอย่างเงี้ยเป็นโมฆะเพราะเนี่ยโอ้โหถ้าโมฆะปุ๊บเนี่ยก็จะฟ้องร้องบังคับคดีกันยังไงล่ะถูกไหมล่ะอ่ะหรืออะไร กู้ยืมเงินเกิน นะกู้ยืมเงินเกิน 3,000 บาทอย่างเงี้ยอ่ะเป็นกรณีที่มีการกู้ยืมเงินเกิน 2,000 บาทใช่ไหมกฎหมายกำหนดว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือนะแม้ว่าอันเนี้ยไม่มีแบบนะ ไม่มีแบบนะแต่ว่าถ้าเธอไม่ทำหลักฐานไว้เป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้กู้ยืมเป็นสำคัญน่ะจะฟ้องร้องบังคับคดีกันน่ะไม่ได้อย่างเงี้ย อย่างเงี้ยก็อันนี้ก็ทำวาจาไม่ได้หรืออะไรอีกล่ะ กรณีของอะไรดี สัญญาเช่าจะจำได้ไหมสัญญาเช่าเนี่ยนะสัญญาเช่าเนี่ยสัญญาเช่าเคสเนี้ยนะ สัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์อะนะสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์อะนะฮะนี่ลองงี้นะ สัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ เนี่ยสัญญาเช่า นะ เช่าอสังหานะเช่าอสังหาเนี่ยให้แยกเป็น2กรณี นะกรณีที่1ก็คือว่าเฮ้ย ไม่เกิน3ปีนะ นะถ้าไม่เกิน3ปีเนี่ยเขาขอแค่ว่านะ มี หลักฐาน เป็น หนังสือก็พอ เพราะฉะนั้นอย่างเงี้ยนะทำวาจาไม่ได้แต่ถ้าเกิน3ปีนะ อันเนี้ยบังคับเลยว่าต้อง ทำเป็นหนังสือบวกกับ จดทะเบียน นะ ต่อพนักงาน โอเคไหมต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ อันนี้ความต่างนะเพราะเนี่ยอย่างข้อ1เนี่ยเช่าเนี่ย1ปีใช่ไหมก็ไม่เกินก็ต้องมีหลักฐานเป็นหนังสืออยู่ดี แต่คราวนี้เธอดูข้อนี้ดีนะ ถ้าเป็นการเช่า นะฮะ เครื่องจักร อันนี้เสร็จเนาะ นะพี่จะได้ลบ เนาะ แต่คราวนี้เธอดูข้อที่5ดิ เนี่ย เช่าเครื่องจักรอะ มันเป็นสังหาน้อง พอเครื่องจักรเป็นสังหาปุ๊บเนี่ยเฮ้ยเช่าสังหาเนี่ย ไม่มีแบบครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันเนี้ยทำด้วยวาจาก็ฟ้องได้ครับนะคราวนี้ข้อ3ทำไมทำด้วยวาจาไม่ได้เพราะมันซื้อขายนะมันซื้อขายอะไรนี่ไง ซื้อขาย สังหา เอ๊ะแต่ปกติซื้อขายสังหาเนี่ยมันก็ไม่มีแบบไม่ใช่เหรอแต่ถ้าซื้อขายสังหาเกิน 20,000 บาทอะนะมันต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือลงลายมือชื่อผู้รับผิดเป็นสำคัญเพราะฉะนั้นเนี่ยนะอันนี้ก็ทำด้วยวาจาไม่ได้นะคำตอบนี้เลยตอบข้อหมายเลข5โอเคไหมฮะเพราะสรุปง่ายๆคือเช่าสังหาริมทรัพย์อะไม่มีแบบ แต่ถ้าเช่าอสังหานะ จะมีแบบก็ต่อเมื่อ เช่าเกิน3ปีต้องจดทะเบียนทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนสำนักงานเจ้าหน้าที่ส่วนถ้าเช่าไม่เกิน3ปีอ่ะอันนั้นไม่มีแบบนะแต่ว่ากำหนดไว้ว่าต้องมีหลักฐานเป็นหนังสือมิฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวจะฟ้องร้องคดีไม่ได้ แยกกันนะ โอเคนะฮะอ่ะคราวนี้มาดูต่อปี61โอ้โหมาอีกแล้วนะปี61เนี่ยมาเลยคราวนี้61เนี่ยมีข้อ83ใช่ไหมมี2คำตอบนะ อ่ะก็บอกว่าอะไรนะข้อใดต่อไปนี้ไม่เป็นโมฆะนะไม่เป็นโมฆะนะสัญญาจำนำจำนองสัญญาจำนองเนี่ย ทำเป็นหนังสือลงลายมือชื่อระหว่างผู้สัญญาเฮ้ยไม่ได้นะอันนี้ต้องอะไรนะต้อง ทำหนังสือบวกกับจดทะเบียน นะจดทะเบียนต่อ พนักงานเฮ้ยอันนี้ไม่ได้นะ หรืออะไรนี่ไงเธอสัญญาซื้อขาย อะไร เนี่ยซื้อขายเนี่ย ซื้อขายพวกเนี้ย อันเนี้ยเรือนะกับม้าเนี่ยนะ ไอ้พวกเนี้ยเราสองอันเนี้ยเราเรียกว่าสังหาริมทรัพย์ชนิดพิเศษ ซึ่งอันเนี้ยก็จะใช้หลักเดียวกันเลยกับนะซื้อขายอะไรซื้อขายอสังหาซึ่งก็ต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเหมือนกันเพราะฉะนั้นอันนี้ก็ไม่ได้นะจ๊ะ จะแค่ทำเป็นหนังสืออย่างเงี้ยไม่ได้นะทำเป็นหนังสืออย่างเงี้ยไม่ได้ต้องจดทะเบียนกับพนักงานด้วยเพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้จึงตอบข้อหมายเลข3กับหมายเลข5โอเคไหมฮะเพราะว่าอ่ะข้อ5ถูกไหนนี่ไงข้อ5มันซื้อขายอสังหาเว้ยอสังหาบอกว่าต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนเอ้ยข้อ5ถูก นะหรืออะไรสัญญาเช่าซื้อรถยนต์นะเช่าซื้อนะซึ่งเช่าซื้อเนี่ยเราเรียนมาแล้วไงเมื่อกี้ไงนี่ไงเช่าซื้อไงจ๊ะนี่เช่าซื้อบอกว่าให้ทำเป็นหนังสือใช่ไหมดูในหน้านี้เช่าซื้อต้องทำเป็นหนังสือ ซึ่งอันเนี้ยเช่าซื้อเนี่ยบอกว่าทำเป็นหนังสือเนี่ยถูกต้อง นะฮะ โอเคเพราะฉะนั้นคำตอบนี้ตอบ3กับ5เพราะฉะนั้นพยายามเช็คให้ดีว่าอะไรมีแบบอะไรไม่มีแบบนะอ่ะหลักๆอ่ะที่ออกข้อสอบบ่อยๆน้องก็จะเห็นว่าอะไร ถ้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์อ่ะต้องทำเป็นหนังสือและจดทะเบียนใช่ไหม ถ้าเป็นเช่าทรัพย์เนี่ยถ้าเป็นอะไรถ้าเป็นสังหาไม่มีแบบ นะฮะถ้าเป็นเช่าทรัพย์ เช่าอสังหาริมทรัพย์อ่ะนะมีทั้งแบบมีแบบและไม่มีแบบแบบแรกก็คือว่าเช่าทรัพย์ไม่เกิน3ปีอ่ะไม่มีแบบนะแต่ถ้าเกิดอยากจะฟ้องร้องคดีกันนะต้องทำหลักฐานไว้เป็นหนังสือ แต่ถ้าเกิดว่าเช่าทรัพย์เช่าอสังหาริมทรัพย์เกิน3ปีเมื่อไหร่ปุ๊บอ่ะเฮ้ยอันเนี้ยเธอต้องจดทำเป็นหนังสือแล้วจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่แบบเนี้ย นะคราวนี้มาดูซื้อขายโดยปกติอ่ะนะซื้อขายเนี่ยนะ ซื้อขายที่บอกเมื่อกี้ถ้าเป็นอสังหาเธอจะต้องอะไรนะจะต้องจด ทำเป็นหนังสือจดทะเบียนต่อพนักงานเจ้าหน้าที่ไหมแต่ถ้าซื้อขายที่เป็น เมื่อกี้อสังหาต้องจดทะเบียนใช่ไหมแต่ถ้าสังหา โดยปกติอ่ะ ถ้าสังหาไม่ต้องจดยกเว้นราคาเกินอะไร นะยกเว้นราคา ราคาเกิน 20,000 น่ะซึ่งจริงๆก็ไม่มีแบบนะอีราคาเกิน 20,000 น่ะก็ไม่มีแบบเพียงแต่ว่านะถ้ามันเกิน 20,000 แล้วเราไม่มีหลักฐานเป็นหนังสืออ่ะมันก็จะเขาเรียกว่าจะฟ้องร้องบังคับคดีกันไม่ได้เพราะฉะนั้นจริงๆข้อนี้นะฮะ ข้อเหมือนข้อ25เมื่อกี้อันเนี้ยไม่ใช่ถามแบบนะแต่ถามเรื่องการฟ้องร้องคดีแต่อย่างข้อที่83เมื่อกี้อันนี้คือถามแบบเลย โอเคไหมครับมันต้องแยกกันนิดนึงว่าอันไหนไม่ทำตามแบบเป็นโมฆะ ส่วนอันไหนไม่มีหลักฐานเป็นหนังสืออ่ะอันนั้นจะฟ้องร้องคดีไม่ได้ นะฮะอันนี้แยกกัน นะ อ่ะอันนี้ก็จบประเด็นนี้ไป